ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะสาวสวยไทยสู้ได้โลกที่ผ่านมาเนี่ยเราเน้นสาวเซตตบเปรี้ยง voLLeybaLL เท่านั้นวันนี้วิวล้านวิวเปลี่ยน feel นอกคอร์ตตบค่ะวันนี้เราจัดไปคนกีฬาสาวสวยสลบ คุณอภิชยาศรีเทวฤทธิ์อายุ ยี่สิบห้า ปีสาวสวยปิงปองอดีตเยาวชนทีมชาติไทยกับช็อตเด็ดล่าสุดเป็นรองแชมป์ประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ โรส การพิชชา พัฒนศักดิ์สาวสวยอดีตนักยิมนาสติกทีมชาติช็อตเด็ดในช่วงติดธงปี สองพันสิบเจ็ด ชีกวาดถึง ห้า เหรียญทองในศึกชิงแชมป์ประเทศไทยและลงแข่งขันรายการใหญ่ๆมามากมายทั้งเอเชียนเกมส์ ซีเกมส์ ชิงแชมป์เอเชียและเหมือนวิวเราคุณผู้ชมเคยแสดงละครด้วยนะอ่ะอ่ะอ่ะยอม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 นี่คือตอนวิวเนี่ยที่เล่นละครจ้าจำได้หรือเปล่าเปลี่ยนไปเยอะไหมคะคุณผู้ชม และแอนแอนแอนน้องส้มสรันรักวิทิสารดาวรุ่งอายุ สิบหก ปีเป็นน้องสาวของวิวกุลวุฒิวิทิสารนักแบดมือหนึ่งชายเดี่ยวของไทยในปัจจุบัน ล่าสุดน้องส้มได้แชมป์หญิงเดี่ยวรุ่น สิบเจ็ด ปีแบดมินตันเยาวชนเอเชียหลังชีเนี่ยโชว์ฟอร์มเด็ดชนะมือหนึ่งของรายการจากอินเดียจ้า อ่ะ น้องๆทั้งสามท่านติดต่อพี่วิวมาได้ เดี๋ยวพี่วิวจะพาไปเลี้ยงข้าวนะจ๊ะ แล้วถ้ายิ่งเป็นร้านมังวีแกน ร้านไหนสนใจจัดไปเป็นเจ้ามือติดต่อกันได้นะพฤหัสหน้ามาเจอกันใหม่ ห้าทุ่มสี่สิบห้า รายการแชมป์จัดไป คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ